อันนี้คือขนมเมื่อกี้นะคะ กำลังร้อนๆเลยมีควันออกมานะคะ หอมตาลมาก นะคะ หวาน อร่อยมากค่ะ มาชมกันนะคะ อุ้ยน้าแตกน้าแตก ฟูมากค่ะฟูมาก นี่นะคะมันจะมีฟองอากาศ เป็นรูพุน เห็นไหมคะ ฟองอากาศ ผุดขึ้นมาจากด้านล่าง
มะพร้าวเราก็ขูดมะพร้าวรอมะพร้าวนี่ มะพร้าวเป็นแบบไหนก็ได้หรือถึกๆหรืออ่อนหรือไงส่วนใหญ่
ถ้าจะอร่อยที่สุดก็คือทึนทึกอ่อนๆใช่ค่ะ
กลางๆ
เป็นทึนทึกที่ไม่ถึงกับแก่มาก
ไม่แก่มาก
แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นแบบกะทิแกงแบบนั้นก็ไม่ได้
อ๋อ
ค่ะต้องเป็นทึนทึกที่มันกำลังแบบกินแล้วมันไม่แข็งเกินไปนะคะ
ก็ อันนี้มะพร้าวนี่หาซื้อกันไหนบ้านมาหายากไหมช่วงนี้
ช่วงนี้หายากค่ะแต่ว่าถ้าเป็นภาวะปกติก็ไม่ยากค่ะ
วันนี้ 24 สิงหาคม 67ครับ
ค่ะ
บ้านเองมีไหมมะพร้าวแบบ
มีบ้านขนาดดีเคยมีคนมาส่งค่ะ
โอ้ขายดี
ส่งที่เป็นแบบเป็นร้อยลูกเลยค่ะ กระนวนสูงก็มีค่ะสวนตรงบ้านบัวนะคะ
อ๋อบ้านบัว แล้วนี่มะพร้าวลูกอะไรแพงไหม อันนี้ลูกน้อยเนาะถือว่าลูกน้อย
หุ้ยหมดเต็มเลยอาจารย์ หมดเต็มเลย
ไปกำจัดก่อนครับ คุยไปนานครับ
ค่ะ
เอามะพร้าวขูดเรามาผสมเกลือ อ๋อ
ที่บอกนะคะว่าความเค็มอ่ะเราสามารถเพิ่มที่ตรงนี้ได้
อ๋อ
ค่ะเราไม่จำเป็นต้องแบบ ไปใส่ก็ขนมเลยทีเดียวค่ะอันนี้จะเป็นมะพร้าวที่ใช้โรยหนามันจะมีความเค็มแบบปลาแรมปลาแรมนิดนึงเนาะ
ครับ
ค่ะ สารลองชิมดูค่ะหอมมากเพราะมัน
มาแลมมาแลมมา ก็ ไม่เค็มจัดประมาณนี้เนาะ อร่อยใช้ได้ครับเดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปครับ
อันนี้กระทงใหญ่
ใส่ลายไหม
แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าควรจะเหลือพื้นที่สักหนึ่ง ในสามของกระทงค่ะให้มันฟู แล้วก็โรยมะพร้าวนะคะ ถึงความแตกต่าง
ตอนนี้โรยมะพร้าวต่อใส่ได้เลยใช่ไหม ใส่มากไหม
แล้วแต่ความชอบค่ะ ผมก็ใส่เยอะค่ะ ใส่แบบเยอะนะ แล้วแต่ความชอบใส่ใบเตยด้วย
ใส่ใบเตย มันหอมนะ หอม
แม่บอกเคล็ดลับของขนมไทยอะค่ะต้องใส่ใบเตย
<laughs>
ทุกอย่าง เพื่อความหอม
โอเคครับ ต้องรอให้เดือดไหม
ค่ะแล้วให้เดือด
หุยหุยหุยขึ้นละไอขึ้น ปกติใช่อันใหญ่ใช่ไหม
แขนใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้ สองชั้น10 นาทีค่ะ
10 นาที
ค่ะ10 ถึง 15 นาทีค่ะ
สุกแน่ <laughs> ถ้าน้อยก็นั่น
กล้วยเคยแปดกระทายค่ะแต่ไฟแรงหน่อย
ไม่สุก อ๋อ
8 ถึง 15 นาทีค่ะ
รอครับ
บางคนก็อย่าแล้วแต
ไม่เป็น่ไร
ความชอบ
ขอให้สุกแล้วกันเนาะ
มาชมกันนะคะ อุ้ยน้าแตกน้าแตก ฟูมากค่ะฟูมาก อันนี้คือจากเตาร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ออกมาจากเตาแบบหมาดๆควันขโมงเลย แล้วเราก็ชิมกันค่ะ อันนี้คือขนมเมื่อกี้นะคะ กำลังร้อนๆเลยมีควันออกมานะคะ หอมตาลมาก นะคะ หวาน อร่อยมากค่ะ